สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการผู้หญิงคิดเป็นค่ะ
สวัสดีค่ะ ผู้หญิงคิดเป็นค่ะ
วันอังคารแล้ว
ใช่
มากันเป็นสวนสัตว์เลยนะ
อ๋อจริงเดี๋ยวนี้เขาก็ฮิตกันนะ
เสือ เออ ใช่ค่ะ
นี่คุมไปเลยนะคะ
นี่เสือตัวผู้อันนี้เสือตัวเมีย <laughs> นะ
โอ้อย่างนั้น นะคะ
มากันเป็นคู่เลยนะคะ
ใช่ซื้อไว้นะไม่จำเป็นต้องแบบว่าใส่ได้แป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อืม ไม่ตกเทรนด์
มันใส่ได้ตลอดนะคะลายพวกนี้
ใช่ค่ะใส่ได้ตลอดเลย
ใช่
ใช่แล้ว
แล้วก็ประดิษฐ์พลิกแพลงกันไป แต่ว่าอันนี้ก็จะทำให้เราแบบว่าคนตัวไม่ไม่ค่อยสูงก็ใส่ได้นะอย่างนู้นก็ไม่สูงอย่างเงี้ยก็ใส่ไม่น่าเกลียดอืม
อืม ใส่ได้ใส่ได้ ใส่สบายด้วยนะคะ ผ้าก็สบายด้วยอืม
ใช่ใช่ค่ะลองตามกันดู
ใช่แล้วค่ะวันนี้ให้คุณผู้ชม
ค่ะ
ร่วมสนุก เอส เอ็ม เอส อีกเช่นเคยนะคะ
อืม
ส่งเมนูกระเจี๊ยบเข้ามากันเยอะๆเลยค่ะ
ค่ะ
พิมพ์ บี พี ตัวใหญ่นะคะ แล้วก็บอกเมนูอาหารที่มีส่วนผสมของกระเจี๊ยบนะคะ ส่งมาที่
ค่ะ
สี่แปดเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ค่ะ
อืมนะคะ
กระเจี๊ยบเขียว
กระเจี๊ยบเขียวนะคะ
อืม
เมนูอะไรมาทำอะไรได้บ้าง นอกจากกินกับน้ำพริกแล้วลองพลิกแพลงดูซินะคะ
ค่ะ ใช่แล้ว
แนะนำเมนูมาส่งมาที่ สี่แปดเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ค่ะ
นะคะ ลุ้นรับของรางวัลจาก
อืม
บี เอส ซี ท่านละหนึ่งรางวัลด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ช่วงหน้านะคะ
อืม
แอมยังมีเรื่องของความเป็นมงคลมาฝากคุณผู้ชมกันอีกด้วยค่ะ
ค่ะ
ว่าใครที่เกิดวันต่างๆ
ว้าว
จะเป็นวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะคะ
อืม
จะต้องมีสีประจำตัวด้วย
โอ้ยดีเลยนะและอีกเรื่องหนึ่งนะคะ
อืมใช่แล้ว ค่ะ
อย่างที่บอกว่าวันนี้จะมาเตือนกันว่าใครเนี่ยชอบซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าเองจะมีภัยอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ต้องติดตามกันในช่วงหน้าตอนนี้พักสักครู่ค่ะ
ค่ะ